เช้าวันนี้ครับก็ sideway เรียบที่ trend line แนวรับตรงนี้เนาะก็ยังไม่หลุดสักทีนะครับเนาะก็ต้องมาดูกันว่า วันนี้จะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าวันนี้ตอนกลางคืนนะครับ เวลาประมาณ4 ทุ่มจะมีข่าวนะครับนะก็อาจจะเป็นการ กระตุ้นก็ได้ให้ BTC เลือกทางเนาะว่า เป็นข่าวดัชนี PMI นะครับเนาะ ก็ต้องมาดูกันว่าค่าจะเป็นไงเนาะถ้าออกมาเกินคาดก็ อาจจะเป็นผลดีต่อดอลลาร์นะครับนะ ส่วนตอนนี้แผนวันนี้ก็คือ ตรงนี้จะเห็นเป็นแนว flag อยู่นะ ถ้าใครจะเข้าตรงนี้ก็จะต้องเสี่ยงนิดนึงนะครับเนาะถ้าใครหวังว่าก็ถือว่าตอนนี้ก็ถือว่าติดแนวรับที่แนว flag เนาะก็หากมันไม่หลุดก็มีโอกาสที่จะขึ้นไป sideway ในกรอบอย่างนี้นะฮะเนาะ แต่ถ้ามันหลุดลงมา ก็อาจจะ follow ตามแล้วกันเนาะแนวหลุดจะอยู่ที่ประมาณ 23,300 นะ ต้องปิดหลุดนะครับเนาะ23,300 นะ แนวหลุดนะก็อาจจะ follow ตามลงมาเนาะเป้าต่อไปก็ 23,000 ก็คือมันใกล้นะครับ แนวรับมันใกล้กันเนาะ นี่ แต่ว่าแนวหลุดสามารถลงมาได้ถึงแนวนี้เลยนะ นี่นะครับ22,000นะก็เป็นแนวรับเดิมนะครับเนาะที่ผมรอให้มันลงมาจริงๆก็รอแนวนี้แหละเพราะว่าแนวนี้จะเป็นเส้นนี้ครับนะ เส้นของ body weight นะครับเนาะนี่ถ้าลงมาปุ๊บจะรับตรงนี้ประมาณ 22,000นะครับนะ22,000ประมาณนี้เนาะ หรือว่าอาจจะบน 22,000ก็จะเป็นเส้นใช้ EMA 50 เป็นแนวรับได้นะครับเนาะจะอยู่ที่ 22,400นะครับเนาะก็อาจจะลงมาแค่ตรงนี้ หรือว่าอีกแนวหนึงก็คือ 22,000แล้วกันนะก็เผื่อไว้นะฮะ แล้วอีกแนวหนึ่งเอาเส้น200 3แนวเลยนะ21,800นะครับนะสามแนวก็คือจะเป็นแนวที่อยู่ใกล้กันหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าถ้ามันหลุดลงมาก็3แนวนี้ก็ต้องดูก่อนว่าจะเอาอยู่ไหมแต่เส้น 200 มีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับที่จะมีแรง rebound กลับขึ้นไปเนาะถ้าใครสั้นๆก็อาจจะรอแถวนี้ก็อาจจะช่วยลดความเสี่ยงในการเข้าออเดอร์ของเรานะครับเนาะ ส่วน DXY ตอนนี้นะครับที่เห็นก็ยังอยู่ในกรอบ flag เหมือนกันนะ ตรงนี้นะฮะ ก็ทำ sideway กันตรงนี้นะครับนะ ส่วนตรงนี้ถ้าเราดูซูมมาใกล้ๆ ตอนนี้ มันทำท่าจะลงมา retest ที่เส้นสีส้มนี้นะครับเนาะซึ่งถ้ามา retest มันก็อาจจะเป็นทรงนี้ครับ invert head and shoulder นะแล้วก็อาจจะขึ้นไปก็ได้เนาะก็คือในรอบวันเนี่ยอาจจะมีการเทลงมาให้ถึงแนวรับก็เป็นได้ แล้วก็หากข่าว กลางคืนนะครับออกมาดีนะอาจจะกระตุ้นให้ DXY กลับตัวพุ่งขึ้นไปก็เป็นได้นะครับเนาะก็ระวังในจุดนี้ด้วยนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนนะแพ็ก BTC ของเรา แล้วก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะครับนะตอนนี้มีกิจกรรมอีกแล้วนะครับนะจากทาง Bybit เนาะ เป็นกิจกรรมหมุนวงล้อนำโชคมาอีกแล้วนะครับเนาะก็นะกิจกรรมจะสิ้นสุดนะอีก 28 วันนะฮะก็ไปทำกันได้นะครับเนาะก็คือวันนี้เราลองมาเทรดเปลี่ยนสถานที่นะเปลี่ยน Exchange ดูนะครับเนาะก็ สามารถมาร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้ก็ต้องสมัครกับ Bybit ก่อนเนาะแล้วก็ลิงก์จะอยู่หน้าโปรไฟล์นะครับเนาะผ่านแอดมิน Sniper Shot crypto จะได้รับฟรี30 US แล้วก็ AirDrop อีก 25 นะมีแต่ได้กับได้นะครับเราเทรดอย่างเดียวมันไม่ได้อะไรนะครับเนาะมันเงาๆแต่เราเทรดปกติของเราไป แต่เราได้ลุ้นรางวัลไปด้วยก็จะดีนะครับนะเงื่อนไขก็รายละเอียดเดี๋ยวส่งให้ในลิงก์นะครับเนาะนี่นะครับรางวัลสูงสุดนะครับ10,000 US นะครับก็ไปลุ้นไปทำกันได้นะครับเนาะโอเคนะครับเนาะ โอ้อันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดของมันนะครับข้อกำหนดและเงื่อนไขนะครับเนาะก็สมัครแล้วก็ KYC แค่นั้นเองนะแล้วก็ ทำตามเงื่อนไขลุ้นรับรางวัลนะครับเนาะประมาณนี้นะครับเนาะง่ายๆโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็อีก partner หนึ่งนะครับเนาะก็เป็นของ Bitget นะส่วน Bitget นะครับนะสมัครผ่านลิงก์แอดมินเช่นกันนะได้รับส่วนลดฟิวเจอร์ 40% นะครับนะเฉพาะผู้ที่สมัครผ่านลิงก์เท่านั้น แล้วก็นี่ลงทะเบียนได้รับฟรีแล้ว 5 US นะครับนะ แล้วก็อะไรครับกิจกรรมนี้เทรดครั้งแรกอีกนะครับ ทำการฝาก 100 US นะครับเทรดครั้งแรก 100 US แล้วก็มีลุ้นรับสูงสุด 100 US นะครับนะ แล้ว ทำภารกิจหมดนะครับนะจะได้ Lucky Draw นะครับนะรับ Bitget Mystery Prize นะครับนะลุ้นรับสูงสุดถึง 500 USDT นะครับนะก็กิจกรรมมากมายนะถ้าเราใช้ถึง 2 ตัวเราก็จะมีโอกาสมากขึ้นได้ลุ้นมากขึ้นนะครับเนาะก็ถือว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเทรดเดอร์เลยเนาะเราเทรดไปมันเหงาๆแล้วก็ ได้ลุ้นไปด้วยนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ